ดวงของคนวันเสาร์ค่ะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันกับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิตค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะณัฏฐ์ทำการเลือกไพ่เอาไว้แล้วทั้งหมด12ใบแทน12เรื่องราวค่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าไพ่ใน ดวงในเดือนกุมภาพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะไพ่ใบแรกค่ะแทนตำแหน่งของความเป็นตัวตนของชาววันเสาร์นะคะ บรรยากาศความรู้สึกของคุณค่ะการเงินว้าวการเงินดี เพื่อนก็ดีนะญาติพี่น้องก็ถือว่าไม่ได้แย่ค่ะโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันค่ะ บุตรหลานและบริวาร อุปสรรค ความรัก สุขภาพ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะการงาน โชคลาภแล้วก็สุดท้ายค่ะความกังวลใจแล้วก็ความทุกข์ใจของคนวันเสาร์จริงๆแล้วว่าถ้าเกิดว่าดูบรรยากาศจากหน้าไพ่อะคนวันเสาร์อะมันโอเคหมดเลยนะคือมันไม่ได้มีอะไรแบบแย่เพียงแต่ว่ามันอยู่ในตำแหน่งบางตำแหน่งที่รู้สึกว่ามันอาจจะ มีปัญหาหรือว่าจำเป็นต้องให้ความสำคัญนิดนึงนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มจากไพ่ใบแรกค่ะคือแทนตำแหน่งของความเป็นตัวตนจิตใต้สำนึกหรือว่าพลังงานของคุณในช่วงของเดือนกุมภาดวงคุณอาจจะมาเร็วกว่าเดือนกุมภาเล็กน้อยหรือว่าช้ากว่านิดหน่อยนะคะแล้วก็อยู่ไปเลยไปกุมภานิดนึงอะไรอย่างนี้ คำว่านิดนึงของแต่ละคนนะไม่เท่ากันอันนี้คือแบบต้องสังเกตตัวเองนะคะบางคนอาจจะมาเร็วสักประมาณอาทิตย์นึงอย่างเงี้ยค่ะก็ได้นะคะความเป็นตัวตนของคนวันเสาร์ค่ะไพ่ใบนี้เนี่ยคือมันเหมือนกับว่าคุณรู้สึก ความรู้สึกของคุณนะคะมันเหมือนคุณไม่ค่อยไว้ใจใครในช่วงของเดือนกุมภาอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยโดนหลอกหรือว่าเคยโดนอะไรมาก่อนก็ได้มันก็เลยทำให้คุณมีความกังวลใจในเรื่องของความไว้ใจกับคนนะคะค่อนข้างที่จะเยอะสมมุติว่าคนที่จะทำงานนะคะก็จะค่อนข้างที่จะมีความระแวดระวังมากกว่าปกตินะคะอันเนี้ยมันเป็นโดยมันเป็นสัญชาตญาณการป้องกันตัวของคนวันเสาร์อยู่แล้วนะคะแล้วทีเนี้ยณัฏฐ์ก็มาดูคือไพ่ความเป็นตัวตนของคุณนะณัฏฐ์ก็เลยรู้สึกว่า แล้วมันเรื่องอะไรในเมื่อคือการเงินน่ะก็ดีเรื่องเพื่อนก็โอเคนะคะก็อาจจะเป็นนี่ค่ะในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองหรือว่าชื่อเสียงนะคะกระโดดข้ามมาในเรื่องนี้เลยเนาะเพราะว่าความเป็นตัวตนความรู้สึกของคุณอ่ะมันเป็นแบบนี้นะคะในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะคือมันเหมือนกับว่าบางทีคนวันเสาร์เองอ่ะอย่างเช่นคุณอยากที่จะ เพิ่มตำแหน่งเพิ่มเลเวลมีคนบอกว่าคนนี้ช่วยคุณได้นะต้องจ่ายเงินเท่านี้อะไรเงี้ยแล้วคุณทำมันไปเพื่อที่จะได้หวังความก้าวหน้าหรือทำอะไรบางอย่างที่จะทำให้ตัวเองได้มีชื่อเสียงหรือว่ามีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะดันโดนหลอกแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันมันก็เลยส่งผลทำให้ความเป็นตัวตนของคุณอ่ะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังนะคะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ การทำสัญญา การหยิบยืมจากเพื่อนเนาะหรือว่าการทำสัญญาอะไรก็แล้วแต่การค้ำประกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ระมัดระวังด้วยเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะโดนหลอกโดนหักหลังเนี่ยค่ะอยู่พอสมควรเลยนะคะอ่ะก็ให้ระมัดระวัง ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการเงินการเงินของคนวันเสาร์ในช่วงของเดือนกุมภาถือว่าโดดเด่นมากๆเลยนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะคือไพ่ใบเนี้ยมันเหมือนกับว่าเงินที่คุณหามาได้ค่ะมันจะได้เป็นเงินก้อนแล้วก็ไม่ใช่แค่ก้อนเดียวด้วยอาจจะได้มาเรื่อยๆได้ตลอดในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ บางทีสิ่งที่คุณทำนะคะในเรื่องของการงานโปรเจกต์อะไรบางอย่างหรือการขายของหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะสะพัดมากเลยนะคะในช่วงของเดือนกุมภาค่ะ ณัฏฐ์ถึงบอกว่าเพราะอะไรทำไมความเป็นตัวตนของคุณถึงเป็นแบบนี้ไงคือแบบมีความสงสัยว่าทั้งๆที่จริงๆอะในตำแหน่งของการเงินกับเพื่อนกับญาติหรือว่ากับบริวารนะก็คือให้คุณหมดเลยนะคะก็เลยนี่แหละค่ะมีไพ่ใบนี้อาจจะมีปัญหานิดนึงณัฏฐ์ขอขยายหน่อยแล้วกันนะคะกับไพ่ความเป็นตัวตนค่ะคือสงสัยมาก ไพ่ใบนี้ก็บางทีอ่ะอีกเหตุผลหนึ่งนะคะบางทีชาววันเสาร์เองอ่ะคุณอาจจะเป็นคนใจดีในช่วงนี้หรือว่าเป็นคนใจใหญ่ใจกว้างอะค่ะก็ได้ใครมาทำอะไรให้คุณคุณก็พร้อมที่จะให้มาขอหรือว่ามาขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยค่ะคุณก็พร้อมที่จะให้ไปด้วยความใจดีของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วมันก็ ตอบแทนกลับมาโดยความที่คุณรู้สึกแบบรู้สึกไม่ดีเพราะว่าโดนหลอกหรือว่าโดนหักหลังหรือว่าโดนที่อาศัยความไว้ใจความเชื่อใจอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกแบบนี้นะคะสำหรับไพ่ใบแรกไพ่ความเป็นตัวตนทีนี้เรามาดูในเรื่องของเพื่อนกันบ้างค่ะสำหรับเพื่อนนะช่วงเนี้ยอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของถ้าเกิดไพ่ความเป็นตัวตนเป็นขนาดนี้นะ เกณฑ์ของเพื่อนความสัมพันธ์ของเพื่อนช่วงนี้เพื่อนอาจจะเข้ามาหยิบยืมเงินคุณก็ได้ซึ่งมันไม่ใช่เป็นเงินน้อยๆเลยนะมันเป็นเงินก้อนใหญ่พอสมควรถามว่าคุณจะให้ไหมด้วยความใจดีค่ะคุณก็พร้อมที่จะให้พร้อมที่จะช่วยเหลือนะถ้าเกิดว่าคุณมีคือพร้อมที่จะให้นะคะดังนั้นน่ะ ถ้าสมมุติว่ามันปฏิเสธหรือว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะคนวันเสาร์ก็อาจจะต้องทำสัญญาที่มันถูกต้องรัดกุมนะคะแล้วก็ทำให้แบบมันมีหลักฐานการยืมเงินหรืออะไรเงี้ยค่ะสักหน่อยนึงหรือว่าการค้ำประกันหรือว่าคือถ้าเกิดว่าหลีกเลี่ยงได้ในเรื่องของการค้ำประกันนะคะก็หลีกเลี่ยงซะ ในไพ่ตำแหน่งนี้นะคะยังพูดถึงในเรื่องของการสื่อสารด้วยสำหรับการสื่อสารของคนวันเสาร์อ่ะน่าจะบอกเลยนะว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สิ่งที่คุณจะพูดอะค่ะมันค่อนข้างที่จะได้เงินได้ทองนะดังนั้นน่ะถ้าเกิดว่าสมมุติถ้าเกิดว่าใครทำอาชีพค้าขายเนาะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะก็พูดเยอะๆนะคะแล้วมันจะดีแล้วคุณเป็นคนที่ฉลาดในการพูดด้วยคือรู้ว่าพูดยังไงให้คนฟังเขาถูกใจหรือว่าพูดยังไงให้มันได้ตามจุดประสงค์หรือว่าได้ตามความต้องการของคุณต่อมาค่ะในเรื่องของญาติพี่น้อง สำหรับญาติพี่น้องในช่วงนี้เนี่ยบางทีคุณอาจจะแบกรับภาระค่าใช้จ่ายใดๆทุกอย่างของญาติพี่น้องก็ได้นะคะคืออะไรคุณแบบขอรับจบเองด้วยตัวคุณเดียวอะค่ะบางทีอะไอ้ความเหนื่อยความเหน็ดเหนื่อยหรือว่าสิ่งที่คุณทำมาค่ะ ย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกเนาะบางทีญาติพี่น้องเขาอาจจะเป็นฟีลของการที่แบบ ทำอะไรให้คุณเสียใจหรือว่าทำอะไรลับหลังคุณโดยที่ไม่บอกคุณอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยส่งผลทำให้ความรู้สึกของคุณอะเป็นแบบนี้รู้สึกเหมือนการโดนหักหลังเนาะสำหรับญาติพี่น้องเนี่ยค่ะมันเหมือนกับจริงๆอะคุณเต็มใจที่จะทำนะคุณเต็มใจที่จะช่วยเหลือเต็มใจที่จะรับภาระทั้งหมดเอาไว้ที่คุณคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของลูกหลานแล้วก็บริวารกันบ้างลูกหลานในช่วงนี้ได้ไพ่ใบนี้นะคะคือเป็นช่วงเวลาของการได้เงินได้ทองจากลูกหลานหรือว่าได้อะไรบางอย่างได้ความภาคภูมิใจได้ความดีใจได้ความรู้สึกดีมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะจากลูกหลานสมมุติถ้าเกิดว่าเป็นลูกเป็นหลานของเราจริงๆนะคะหรือว่าเป็นหลานเป็นอะไรแบบนี้ค่ะคือเขาค่อนข้างที่จะเรียบร้อยแล้วบางทีอ่ะไอ้เงินที่เอาเงินที่ถือให้อ่ะบางทีอ่ะเขาอาจจะเป็นรางวัลก็ได้อย่างเช่นรางวัลการคัดลายมือสวยเนาะบางคนอาจจะยังเด็กๆอยู่เนาะหรือว่าถ้าเกิดว่าลูกหลานโตแล้วว่าเขาอาจจะทำงานหาเงินแล้วเอาเงินก้อนของการทำงานหรือว่าการหาเงินรายได้ของเขาอะค่ะเอามาให้กับคุณก็ได้นี่ถือว่าโอเคเลยนะแล้วก็อีกในลักษณะหนึ่งนะคะอีกในกรณีหนึ่งอะค่ะบางทีคุณอาจจะให้เงินลูกหลานเป็นเงินก้อนในการที่จะไปลงทุนในการทำอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าณัฐอยากจะบอกนะคะว่าให้ยับยั้งไปก่อนเนาะถ้าเกิดว่ายับยั้งได้หรือว่าถ้าเกิดว่าเลื่อนเวลาออกไปได้เนี่ยให้เลื่อนไปก่อนบอกให้เขาไปเตรียมตัวมาให้ดีไปคิดก่อนไปเอาให้มันแน่นอนก่อนหรืออะไรเงี้ยค่ะ อย่าเพิ่งให้ยืมในช่วงอย่าเพิ่งให้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ต่อมาค่ะในเรื่องของอุปสรรคแล้วก็ ความขัดแย้งอ้อลืมพูดในเรื่องของบริวารอย่างเช่นลูกน้องเนาะหรือว่าคนที่มีสถานะด้อยกว่าคุณนะคะสำหรับลูกน้องหรือว่าคนในที่ทำงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่มีสถานะต่ำกว่าหรือว่าอายุน้อยกว่านะคะคือช่วงนี้เขาค่อนข้างที่จะดีคือการทำงานของเขามันส่งผลดีกับเรานะคะถือว่าเป็นอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยอย่างที่ณัฐบอกไปค่ะคือไพ่รวมแล้วว่ามันดีนะสำหรับคนวันเสาร์บางทีอะค่ะสภาพจิตใจของคุณอะมันอาจจะต้องทำการชำระล้างอะอาจจะต้องทำการแบบ refresh มันหรือว่าอยากเก็บเรื่องเก่าๆอะค่ะเข้ามาคิดก็ได้นะคะอ่ะต่อมาไพ่ใบนี้นะคะคือตำแหน่งของอุปสรรคค่ะอุปสรรคอะของคนวันเสาร์ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ณัฐมองว่ามันคือความใจดีของคุณมากจนเกินไป คือมันขึ้นมาตลอดเลยนะคะ1 2แล้วก็3 4ด้วยนะ1 2 3 4นะคะคือมันเหมือนกับว่าคุณชอบช่วยเหลือคุณช่วยได้เท่าที่คุณจะช่วยหรือบางทีช่วยไม่ได้คุณก็อาจจะไปหยิบยืมคนอื่นมาจนทำให้ คุณแบบ มีภาระเยอะมากขึ้นคือรับจบที่ตัวคุณคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะดังนั้นอุปสรรคของคุณก็คือความใจดีความชอบช่วยเหลือนี่แหละความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่มันมากจนเกินไปจนบางครั้งอะค่ะ คุณไม่ได้มีเวลาให้กับตัวเองเลยอะ เวลาของคุณอะมันคือให้สำหรับคนอื่นนะคะหรือว่าจุดโฟกัสของคุณอะมันไม่ได้มีสิ่งที่คุณแบบอยากทำเพื่อตัวเองแต่สิ่งที่คุณอยากทำคือดันไปทำเพื่อคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ 100% เลยนะคะอันเนี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้คุณอะรู้สึกเหนื่อยรู้สึก ท้อในการที่จะทำต่อไปนะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะสำหรับความรักค่ะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวจะเปิดคนโสดกับคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วย สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะคือคุณกับคู่ของคุณนะคะช่วงนี้อาจจะมีความคิดหรือทัศนคติอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมือนกันวิธีการทำงานหรือวิธีการจัดการนะคะที่คุณรู้สึกว่ามองแล้วมันดูแบบเฮ้ยมันดูขัดหูขัดตาขัดใจเหลือเกินนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะได้ไพ่ใบนี้มาก็ไม่ได้แย่อะไรนะคะก็แค่มันเหมือนกับทำอะไรมันดูขัดกันตลอดเลยอ่ะมันดูไม่ดูมันดูไปกันไม่ได้แต่สุดท้ายก็ยังใส่รองเท้าคู่เนี่ยแล้วก็เดินไปด้วยกันอยู่ดีนะคะมันมีความต่างค่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะต่างเยอะหน่อยเท่านั้นเองหรือบางทีอะค่ะคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเขาดูทำอะไรดูขัดใจเรามากจนเกินไปหรือบางอย่างสิ่งที่เขาทำอะค่ะมันละเลยความรู้สึกของคุณมากจนเกินไป ต่อมานะคะจะมาดูคนโสดค่ะสำหรับคนโสดนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะโสดสนิทนะหรือว่าโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้คุณสามารถดูควบคู่กันไปได้นะคะสำหรับคนที่โสดสนิทเนี่ยจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามา หาคุณหรือ มันอาจจะเป็นคนเก่าๆคนเดิมๆที่เคยรู้จักกันมาแล้วเขามีอายุน้อยกว่าคุณนะคะเข้ามาเพื่ออะไรเข้ามาเพื่อที่จะมาทำให้คุณเสียใจอ่ะคือคุณให้สมมุติว่าคุณให้ใจเขาไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาดันมาหลอกเรามาอะไรแบบเนี้ยกับไพ่ใบนี้กับไพ่ใบแรกนะคะจะคล้ายๆกันตรงที่ว่า มันเหมือนเราไว้ใจเขาอะแต่เขาดันไม่ได้ หรือเราคาดหวังหรือเราทำอะไรให้เขาไปเยอะๆแล้วเราคาดหวังให้เขาทำกลับมาตอบแทนกลับมาหาเราบ้างแต่มันไม่ได้แบบที่เราคาดหวังเอาไว้อะค่ะดังนั้นคนโสดก็ระมัดระวังหัวใจตัวเองด้วยถามว่าคุณระมัดระวังไหมคุณก็ระมัดระวังอยู่แล้วนะคะจากไพ่ใบแรกเนาะแต่หัวใจคนเราอะค่ะมันยิ่งห้ามมันก็ยิ่งยุนะคะดังนั้นก็มีสติในการที่จะคุยกับใครบางคนที่จะเข้ามาถามว่ามีคนเข้ามาหรือเปล่ามีคนเข้ามาค่ะแต่ว่าเข้ามาเราไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ทีนี้เรามาดูคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้าง ว้าว ได้ไพ่ใบนี้นะคะสำหรับคนวันเสาร์ สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่ใบนี้คือมันเหมือนกับค่อยๆมันเหมือนกับ ช้าๆแต่ยั่งยืนค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่รีบไม่ร้อนนะคะแล้วในทุกๆวันนะคะมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวันนัดรู้สึกว่ามันโอเคแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกอีกแล้วนะคะก็คือมันเหมือนกับตัวคุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจจะไว้ใจเขายากนิดนึงดังนั้น คนที่คุณคุยอยู่ในช่วงนี้ต้องใช้ความพยายามมากกว่าปกติ นะคะ ในเรื่องของสุขภาพค่ะสำหรับในเรื่องของสุขภาพชาววันเสาร์นะคะคุณจะอาจจะหมดเงินไปกับเรื่องของการรักษาสุขภาพของตัวเองก็ได้จากการทำงานหนักหรืออะไรต่างๆนานานะคะรวมถึงสภาพจิตใจด้วยเนาะคุณอาจจะหมดเงินไปกับตรงนี้ค่ะอย่างเช่นการนอนไม่หลับซื้อยาซื้ออาหารเสริมหรืออะไรต่างๆนานาหรือแม้แต่กระทั่งการไปหาหมอหรืออะไรที่มันต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะอาจจะ ผ่าตัดต้องใช้เงินก้อนหรืออะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าคุณรู้แบบนี้แล้วในเรื่องของการเงินในตำแหน่งนี้ในเรื่องของสุขภาพนะคะคุณอาจจะไปผ่าฟันคุดก็ได้เนาะแบบที่ใครๆหลายๆคนเขาพูดกันหรือบางทีอะค่ะคุณอาจจะเอาเงินตรงนี้ไปบริจาค ไม่ต้องเยอะนะคะน้อยๆแต่ทำบ่อยๆ5บาท10บาทอะไรเงี้ยค่ะช่วยในเรื่องของโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้โรงพยาบาลสัตว์ก็ได้นะคะหรือว่าช่วยในเรื่องของ บริจาคโลงศพอะไรเงี้ยค่ะก็ได้เหมือนกันนะคะถือว่าเป็นการแก้เคล็ดละกันแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งอะค่ะถือว่าเป็นการทำบุญ ทำให้ตัวเองสบายใจนะคะในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งพูดไปแล้วในเรื่องของการงานแล้วก็โชคลาภค่ะคุณมีโชคนะคะจากเด็กๆแล้วก็จากบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปนะคะถ้าเกิดคุณฝันหรือว่ามีเกณฑ์หรืออะไรเงี้ยค่ะที่มาจากคนในครอบครัวจริงๆอะค่ะคุณสามารถซื้อได้หรือว่าจากเด็กๆที่แบบเป็นเด็กเล็กในบ้านน่ะแบบไปลองให้เด็กๆพูดเอ๊ะเลขอะไรเลขอะไรคุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคนะคะในช่วงของเดือนกุมภา ทีนี้เรามาดูเรื่องการงานค่ะสำหรับการงานคนวันเสาร์เนี่ยสิ่งที่คุณทำอะค่ะคุณคาดหวังกับมันมากๆเลยนะที่จะทำให้มันออกมาดีค่ะโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่มันใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วนัทรู้สึกว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์มันยังไม่เสร็จสิ้นหรอกมันอาจจะไปเสร็จมีนาเมษาหรืออะไรเงี้ยค่ะคือมันเป็นการรอคอยที่มันมีความหวังมากๆแล้วคุณก็ตั้งใจแล้วก็เหมือนกับทุ่มเทกับงานเนี้ยสุดๆเลยเพื่ออะไรเพื่อที่จะรอเพื่อที่จะให้ได้เงินได้หรือว่าได้ชื่อเสียงหรืออะไรต่างๆนานาซึ่งนัทมองว่าในอนาคตที่เกินเดือนกุมภาพันธ์ไปอะค่ะมันก็ค่อนข้างที่จะสดใสมากๆนะคะดังนั้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์บรรยากาศของหน้าที่การงานของคุณนะคะมันจะเป็นการทำเพื่ออนาคตอะทำเพื่อที่ถึงวัน ถึงเวลาถึงกำหนดการของมันแล้วอะมัน จะออกมาดีอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือสิ่งที่คุณกำลังตั้งใจหรือว่า กับงานที่คุณทำอยู่ นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคนวันเสาร์ค่ะใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะกับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิตค่ะคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆสวัสดีค่ะ